ก็ความคืบหน้าเหรอคะ ตอนนี้ก็คือเอ่อ ต้องไปถามตำรวจค่ะ ว่าตอนนี้เขาก็อยู่ในกระบวนการสืบสวนอีกรอบหนึ่งค่ะ
แต่ว่าตัวคิมเองก็คือยังรออยู่เหมือนกันใช่ไหม
คิมก็รอมาตลอดเลยอะค่ะ แล้วก็พอมาถึงวันนี้ก็น่าจะคืบหน้าอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคิมอาจจะลงเรื่องรายละเอียดไม่ไม่ได้อะค่ะ
คือพอจะรู้ตัวคนทำอยู่ในใจแล้วหรือยังไงไหมคะ
เอ่อ
อ่ะพี่ถามแทนหลายคนสงสัยว่า
พี่ถามตรงๆเออเป็นเคสเดียว
คนเคสเดียวกันกับ
คนเดียวกับ
พี่แอนหรือเปล่า
ก็ในส่วนตรงนี้คิมอาจจะพูดไม่ได้อะค่ะ เพราะว่ามันมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วก็รายละเอียดอาจจะพูดไม่ได้จริงๆนะคะ ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ ที่จะต้องสืบต่อ ก็อาจจะต้องไปถามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอะค่ะ แล้วก็ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆนี้คิมก็จะเข้าไปที่สอนออีกรอบหนึ่ง
เพราะว่าเหมือนมีแหล่งข่าววงในบอกว่าจริงๆคิมเอ่อคิมเองก็รู้จักกับทั้งสองคนแล้วเคยเหมือนเคยให้การช่วยเหลือเขาได้เข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของเราด้วยอะไรอย่างนี้
ก็สนิทกันค่ะ
ค่ะ
ก็ก็คือต้องรอให้เป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสืบสวนต่อไปอะไรอย่าง
ใช่ค่ะ
อันนี้คือคิมก็จะเข้าไปดูด้วยตัวเองไหมคะไปฟังกับเขา
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคิมจะเข้าไปอะค่ะ
เราเริ่มเห็นทิศทางไหมคะว่าเออน่าจะจับตัวคนร้ายได้แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยจากที่ตอนก่อนหน้านี้มันรู้สึกมันเงียบๆไปอยู่พักนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมในในเคสของคิมนะคะ คิมก็ มันไม่มีพยานหลักฐานอะไรอะค่ะ ตอนนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาแบบสืบสวนต่อไปอะค่ะ
ค่ะ
อย่างที่เจ้าหน้าที่จะนัดมีระบุเวลาหรือวันอะไรให้ยังไงบ้างไหม
ก็มีเป็นวันพรุ่งนี้ค่ะ
คิมจะเดินทางไปด้วยเลย
เข้าไป ใช่ค่ะ
ที่สนทองหล่อ
เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ สอนอเดียวกันเลย <laughs> ใช่
กี่โมงคะกี่โมงบอกได้ปะกี่โมงคะ
ไปรีบประมาณกี่โมงที่คิมจะไปนะ
เออ ประมาณน่าจะได้มั้งไม่รู้ <laughs> สิบโมงค่ะ
อ่าอ่ะความหวังของเราที่แบบจะได้ของ
ใช่
ได้กระเป๋าได้อะไรของเราคืนไหม
คืนอะจริงแบบว่า ณตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยพอมันเริ่มมีความคืบหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือเอาจริงๆอะนะ คือคิมก็ทำใจมาได้ในระดับหนึ่งแล้วค่ะ
อืม
แต่พอมาเนี่ยมันก็กระแทกใจมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
ก็ต้องต้องให้ให้ขึ้นอยู่กับตำรวจแล้วล่ะค่ะ ว่าเขาจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหน
ขอถามความรู้สึกที่เจอกับพี่แอนเราเห็นใจหรือได้พูดถึง
โอ้โห เข้าใจ เข้าใจแบบ แบบคิมก็ได้เจอกับพี่แอนนะคะ คือแบบแทบไม่ต้องพูดกันเลยอะ มันมัน
ปลอบขวัญกัน
มันมองตาแล้วรู้เลยว่าเขาคิดอะไร
เราเห็นมูลค่าของพี่แอนเราแบบ คิดว่าอุ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอ
คิมขนลุกเลย ช็อกมาก หลายๆอย่างช็อกมากเหมือนกัน
อืม มันก็เลยทำให้เราย้อนกลับมากระแทกใจกับเรื่องของเราที่เจอเหมือนกันก่อนหน้านั้น
ใช่ ทั้งๆที่คิมแบบ เอาจริงๆคิมก็เกือบลืมไปแล้วอะ ค่ะ
มันทำให้เรารู้สึก เออเขาเรียกนะ เริ่มเป็นกังวลหรือเริ่มระแวงกับคนใกล้ตัวอะไรทำให้เรารู้สึกแบบระแวงคนมาก
ระแวงค่ะ บอกได้เลยว่า ตอนเนี้ยจิตใจไม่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 เหมือนเดิมเท่าไหร่อะค่ะ ก็คือแบบก็ระแวงอยู่ แต่ว่าคิมเชื่อคิมขอให้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันให้ทุกๆคน
เออ
ดูแลทรัพย์สินของตัวเองให้ดี แล้วก็อย่าไว้ใจใครเลย ให้เข้ามาในพื้นที่ของเรา
เออ เพราะมัน
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ save ตัวเองได้ดีที่สุด
ซึ่งเราเราต้องสกรีนให้มันหนัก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 กว่าเดิมถูกไหม
คือเราเราต้องใช่เราต้องดูแลตัวเอง สุดท้ายแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเอง
อืม ถ้าจับตัวคนร้ายได้เราเอาเรื่องถึงที่สุดเลยไหมคะ
ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายอะค่ะ